ยังไม่แกะ นะเราเปิดร้านตอนนี้พอดี มีแข่งกันดั้ม ร้านมาบินปะ
ใช่
นี่ครับ บอกเอ้ยพลิกตูดเด้ยังไม่แกะซีลนะครับ มีอันนี้เขาเรียกซีลอะไรวะ เขาเรียกอะไรนะ จากบริษัทที่คิดเขาเรียกอะไรวะซีลเนี้ย
ไม่มั่นใจเหมือนแบบซิลห้ามแกะ
ก็คือ ของไทยเนี่ยนะ คือมีซีลจนเรียกว่าทำเรื่องจากบันได แล้วบันไดอนุมัติแอคพูมาตรวจด้วยตัวเองนะครับ อย่าไปเชื่อใครนะครับ พวกแอบอ้างแล้วขายเทปสีอื่นนะครับ เพราะว่าถ้าเราแกะนะครับ หรือทุกแปลกปลอมนะครับ วอยปะเขาเรียกวอยปะซีล
ใช่ใช่
อ่ะแกะหัวแกะหัวตั้งกล้องเลยแล้วกันเนาะ นะฮะผมเราจะไลฟ์สดแกะกันเลยนะครับหนึ่งลังคือรอบนี้เปลี่ยนสูตร ทุกทีทำไมนะ ทุกที่เราจะเรียกว่าอะไรวะ แกะก่อนใคร แล้วเราไม่ได้3ดาวมาตั้งแต่ปี 2024 ปีนี้ครับ 2025 เดี๋ยวแกะนี่ให้ดูมันจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่เห็นไหม เห็นไหมมันกลับไปเหมือนเดิมไม่ได้อีกแล้วนะครับ โอเคไลฟ์สดครับผม Sakamoto Day 1ลังนะฮะวันพีชเราก็เหมือนกันนะครับ เราไม่มีทางรู้นะครับว่าข้างในจะมีอะไรบ้าง ถ้า rate ของตรงแปลว่า นะฮะถูกต้องนะครับ ผมเห็นคนไลฟ์สดนะครับ เปิดวันพีชได้เสก 6-7 ใบบอกปกติ ผมว่าเขาไม่สบายนะครับ ไปพักหน่อยนะครับผม แต่อันนี้เราเปิด Union Arena ครับ ทีละกล่องนะฮะ เอามาไว้ข้างนอกเลย เฮ้ย มีคำว่า Netflix ด้วย ช่วงนี้มี Netflix ดูอะเนาะแต่ตอนมันยังไม่ไกลเท่ามังงะนะ มังงะไปไกลเลย โอเค ถังขยะก็อยู่ข้างๆเนาะ เราจะเปิดในกล้องเนี่ยครับ ให้เห็นทุกกล่องเลยครับ จบข่าว อันนี้โยนทิ้ง ไส้ในโยนทิ้งไปก่อน ปิ้วปิ้ว แต่กล่องเราเก็บไว้นะครับ เจ็บนะโว้ย โอเค มา มีกี่บล็อกเนี่ย 3โอ้ย
16
16บล็อกเหรอ
ใช่
16บล็อกครับ 1บล็อกมีกี่ซอง เอ้น้องคนนี้ชื่ออะไรนะลืม
รูป่ะครับรู
น่าจะนับเลย
ห้า
10
หก
15 16 โอเค ลุยครับตัด เดี๋ยวให้แอดมิน6ตัดให้นะครับแล้วเราก็จะเปิดกันรัวๆ มองเห็นกล่องไหมครับ เราต้องให้เห็นทุกกล่องนะครับ ไม่มีมุดใต้โต๊ะ ไม่มีอะไรนะครับ ผมว่าเปลี่ยนสูตรแล้ว ผมเปิดมา ตั้งแต่ปี 2024 ไม่ได้นี่เลย 3 ดาวเลย ซื้ออย่างเดียว ขอเถอะ ตอนนี้คือปล่อยให้คนอื่นเขาเปิดก่อนเลยนะ ถ้าเราแบบเลยมาเป็นอาทิตย์เราค่อยเปิดนะครับ เผื่อ ออก run number คาไลท์บ้างอะไรบ้างนะครับ ไม่มีให้ผมเลย เอ๊ะ <laughs> เป็นการ์ตูนที่สนุกนะครับผม ดูใน Netflix ได้ ติดใจเหมือนกัน ไปกล่องอื่นเลย แต่วางให้เห็นให้คนเห็น ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ยังนะ
เออ
อันนี้น่าจะดาวเดียว ใช่ ดาวเดียวนะครับ อันนี้เป็น Doppelganger นะ น้องเขาแปลงร่างได้ เป็นคนอื่นได้ ถ้าเป็น SR ผมจะแยกไว้ก่อนนะฮะ
ที่ใส่ ไอ้ใส่โรเจอร์คาตาลุกไม่ได้
ไอ้นี่เก่งมากชื่อนะ
ใช่เรารู้ไม่ได้ไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
ลืมชื่อ
สมควรเอาออกไปอย่างนี้
ไอ้ออเดอร์ ฟันทุกอย่าง นี่ น้องคนนี้ก็ออเดอร์ครับ ถือเลื่อยยักษ์ ถือเลื่อยยักษ์ โอเค นะครับ จะครบ1บล็อกแรกแล้ว SR ที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็มี3ใบแล้วครับ SR น่าจะมี3ถึง4ใบ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ
ตีได้แบบติดมือ
นี่ครับ ซาคาโมโต้ 4ใบแล้วครับ SR
ไม่ตีว่าแม่งแรงเกิน
5ใบแล้ว มี5ถึงมี4ถึง5ใบใช่ไหม SR
ใช่
โอเค บล็อกแรกจบ ผมจะเอา1ดาว วางไว้ด้านบนครับ อันนี้บล็อกที่2เหรอ นะ
ใช่ครับ
แกะเร็วจริง แกะเร็วจริง ขอเถอะว่ะ แบบ รอบนี้ไม่ต้องแบบเสียตังค์แล้วอ่ะ 3ดาวออกมาตุ้มอย่างเงี้ย ขอคาไลท์เลย มั่นใจ มั่นใจ ขอคาไลท์เลย ตุ้ม 3ดาวได้ไหม ตุ้ม
เหนื่อยใจ
น้องวิวขำน้องวิวข
ไอวิวขำ ได้ดิ เปิดมาทั้งปีไม่ได้เลย
ผ่านเลยค่อยมาว่าวกัน จะตีไม่เข้าอยู่แล้วป่ะ
ซาคาโมโต้ตอนผอมก็หล่อนะฮะ ตอนอ้วนก็น่ารักดี เอ้ย ใน1ดาวไอ้ลุงออเดอร์ที่มันฟันกระจุยกระจาย
ตัวบั๊ก
<laughs> ตัวบั๊กเหรอ
ไม่บั๊กเรียกว่าอะไรวะ
เก่งที่เป่งใช่ไหม
เอ
น้องวิว น้องวิว ฝากทิ้งหน่อย น้องวิวฝากทิ้งซองหน่อย thank you ทำไมมือเย็นจังวะ
หนาวใจ
หนาวใจ หนาวใจหนาวมือ
เจนลีเจนลี
Action Point ให้เยอะดี เคซุกิ
ไอ้เหี้ยใบนั้นไม่มาเล่นคู่ไม่ได้จริง
ไอเนี่ย มันชื่อเรียวป่ะ แม่งตายเว้ย ในออเดอร์
ผ่านเลย มีใบไหมเนี่ย เต็มบอก
นี่คือ
ไอ้สัส
บล็อกที่ 2 ใช่ไหม
มึงหนาวกูตั้งเยอะ
โอเค บล็อกที่3ครับ
เท่าไหร่ 11
โคตรเร็ว คือแอดมิน6แกะเร็วมาก UA นี่ไม่เปิดเยอะแล้วครับ เปิดแล้ว ไม่ได้3ดาวซื้อแยกเอาตลอดเลย เปิดแล้วมันไม่เจอเนาะ
ทำไมกูตัวใหญ่ไม่ขึ้นแบบมึงบ้างวะไอ้แค่แม่งขึ้นเอาขึ้นเอากูไม่เคยเห็นขึ้นเลย
ถ้าลังออก2ดาวแล้ว
เออ
ก็ยังสามารถออก3ดาวได้นะครับ
น้อยใจแล้วอี
ถ้าดวงดี แต่ถ้าออก3ดาวแล้วมี2ดาวแน่นอนนะครับ ไม่มีอะไรเลย เอ้ย นี่มันภาค ไอ้มันสู้กับสเลอแล้วใช่ไหมสเลอ
ใช่ใช่
เกิน
สเลอนะฮะ
เจ็บ
1ดาวเป็น
ตีได้หมดแล้วนี่
ตัวที่เป็นใส่ชุดหายตัวจำชื่อไม่ได้นะครับ มีแค่ม่วงกับเหลืองปะใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ ไอพวกกล่องเสริมใช่ไหม
แม่งมือสองเต็มดอกเลยเหี้ย
นี่ฮะ เจอนะครับ มีแค่
เห็นแล้วเต็มเลยพี่
SR แค่4ใบนะครับผม
แปะแปะแปะ พี่ก็ใส่เต็มตู้ทำไมกูไม่ออกบ้างวะ
มันต้องกดไปแชร์ที่เพจอะ ต้องกดไปแชร์ที่เพจ
มีคนดูหนึ่งคนไม่มีคนดูบล็อกเกอร์เลยความพี่
มันไม่มีคนดูมันไม่มีคนเห็น
กูรู้เรื่องแล้วกูจ่วยแชงอีกใบไม่ได้ไงเฮีย
น้อยใจ
น้อยใจเลย
น้อยใจจั่วไม่ได้ไม่แจก
ใครดูอยู่ครับเนี่ย ทักกันทายกันได้นะครับ คุณเป็นคนดูคนเดียวของผมเลยนะ
หมายถึงอีกใบหนึ่ง ไม่ใช่ใบนี้ ผ่านเลย กูต้องรอจั่วใบนั้นน่ะถึงจะชนะเด็กมึงเนี่ย ไปห้ามบล็อกไอ้เหี้ย ใบเดียวเลย
โต๊ะข้างๆเล่นวันพีซกันอยู่ เสียงดังหน่อยขออภัยครับ ซาคาโมโต้
อ่า ฮ่า
ก็ตายเหี้ย
เห็นตัวเยอะไงเลยหาได้
ลงสีม่วงไม่เก่งเหรอ
ทำไมผมเห็น action point อ่ะ เฮ้ยเหี้ยเนี่ย
โอ้1ดาวออกครับ
ขึ้นอ่ะมันไม่ขึ้นอ่ะขึ้น
แอชทอย
เอองอนแล้วไอ้
ทำไมอะ
เป็น action point นี่นะครับ
ขึ้นนะหนวดขาวมึงยืนโง่เลยไอ้เหี้ย
action point ปกติ
ใช่เป็นแอชทอยปกติ
12 ยืนไปเลยไอ้เหี้ย
มันเป็นเนี่ยแจกเยอะมาก ใบธรรมดา นี่ครับ นี่ก็4ใบเหมือนกันนะครับ เฮ้ยโห เปิดบล็อกเร็วมาก เฮ้ยผมเห็นฟอยๆว่ะ3ดาวป่ะวะ3ดาวคาไลท์ป่ะ ไม่3ดาวคาไลท์เลย ช่วยคาไลท์ที อยากได้แบบไม่ต้องเสียตังค์แล้ว
จะคาไรหรือคาบ้าน
จะคาไลท์หรือคาบ้าน คาใจอย่างเดียวเลย ตั้งแต่ปี 2024 ฮะซื้อ3ดาวตลอด
เล่นมากี่ปีนะยูเอ
<laughs> ได้ตอนไอ้นั่นน่ะชื่ออะไรนะ
ริมุรุ
ไม่รู้รอบเดียว อ๋อ1ดาวครับเป็นออเดอร์ผู้หญิงชื่ออะไรจำไม่ได้ นะ ส่วนใหญ่จะ4ใบใช่ป่ะเอ็นอาร์
4 ถึง 5
4 ถึง 5
ไอกินปลาเข้าน้ำปลาไว้ก่อน
นะ พี่แพ้อากาศพี่โดนควันมากๆก็ไม่ไหว เออได้นี่อีกแล้ว1ดาว Action Point เป็นนี่ว่ะ ซากาโมโตะ โอเค ค่อยมีกำลังใจขึ้นมาหน่อย
นะ
นะ ค่อยมีกำลังใจขึ้นมาหน่อยทุกทีไอ้ไซตามะ ได้ซิลเวอร์แฟงรัวๆ
เหรอ
อะไรนะ
เหรอ
ใช่สองลัง
ผมได้ยูจีโอครับผมเป็นยังไงครับผมได้ไอดุนนะครับ
ผู้หญิงตั้งหลายตัวได้ดุน นะโต๊ะโยกวะโต๊ะโยกอีกหนึ่งนะ คอมเมนต์คุยกันได้นะครับถ้าเห็นผมก็ตอบเลย
นะ
ชวนเล่นยูกิ
อุ้ย
ก็เดินมา
ครับ
เดินอยู่จุฬา ใจเดิน
ฝากทิ้งขยะด้วยดีเดี๋ยวก็เดินทีเดียวแล้วขอบคุณครับ
ไม่ใส่เหล้าคาราเหี้ย
Action Point เว้ย Action Point เว้ย
บ้างี่เง่า
วนเฉย อยากกินปลาหมึกอะไร
เหมือนกลิ่นปลาเค็มป่ะ หิวอยากกินไข่ปลาหมึกกันดิ งานกาชาดกำลังมาแล้วนะ <laughs> ชอบไปถลุงงานถลุงเงินที่งานกาชาดกัน
เซลล์หกเซลล์หก
ไม่มีอะไรเว้ย เนี่ยตั้งใจเลยเว้ย ตูมแตกคาไลท์3ดาวฮะ ปรากฏอ้าวอย่างนี้ action point พี่ก็อดแล้วดิโถ่เอ้ย ก็ไปอยู่อีกรังหนึ่งรังคุณแทมเพราะว่านี่มันเหลือแค่2รังสุดท้ายนี่ใช่ไหม เอช เอช เราจะเปิดหาจนกว่าจะเจอ ป้าบไอ้6ดาวเดียวโอเคยังดาวเดียวอยู่ เปิดพวกนี้มันก็มีได้กับไม่ได้นะแต่แบบ มันไม่ได้มาเยอะนะ <laughs>
ไม่น่าจะแถม เอาเรื่องเอาเรื่อง
รู้สึกมืดมัวมาก Action Point แล้ว number ไม่ได้แล้วเพราะได้ Action Point ธรรมดาแล้วหรือว่าออกคู่กันปะ
ไม่น่าคู่นะ
ยาก
แต่ว่าผมยังเหลือ3ดาวให้ลุ้นใช่ไหม ว่าไงเฮ้ย
เจ้าเจ้ กี่ดาวอะสามอ่ะ
เชี่ย
เรียบร้อยครับจบเลิกคุยปิดกล่อง
ออกจริงด้วยครับ คาไลท์ครับผมเน็ตยังใช้ได้อยู่ป่าวะดูดิ นาทีที่15 3ดาวออกในรอบปี 2024 ถึง 2000เหี้ยเดี๋ยวเพิ่งเดทเพิ่งกลางปีปลายปี
ใช้ดวงปีนี้หมด
2025 เอง 2024 ถึง 2025 ผมเพิ่งได้คุณวูดดี้ป่ะครับผมมองไม่เห็นเลยขอบคุณครับที่อุตส่าห์ดูผมมีคนเดียวที่ดูขอบคุณมากครับ คุณวุฒิทักมาทางเพจ HalouisHome หน่อยแคปโปรไฟล์ตัวเองนะว่าคุณชื่อคุณคือตัวจริงนะฮะแคปมาทางเพจ HalouisHome หรือว่าเชษชัยผมนะครับเดี๋ยวผมส่ง EMS ของให้นะครับเนื่องจากคุณมาดูแล้วมากดไลค์ YouTube HalouisHome นะครับผมให้ของฟรีแต่ไม่บอกว่าเป็นอะไรนะครับเล่นเกมอะไรพิมพ์มาบอกหน่อยก็ดีนะเฮ้ย ไอ้เชี่ย2024 ถึง 2025 กูได้แล้ว ใครเป็นคนเลือกรังให้กู ไอ้ไมค์เยี่ยมมากนะครับส่งเกตนะครับผม คุณวุฒิอย่าลืมแคปคุณวุฒิแคปยังแคปหน้านี้ก็ได้นะแคปหลายรูปให้รู้ว่าเป็นตัวจริงเดี๋ยวมีคนมาดูทีหลังแล้วเขาเสียบเป็นคุณนะ แคปแล้วทักตอนนี้เลย
วันหลังรังอะไรก็ให้มาหยิบนะดูทรงแล้ว
เออจริงไอ้ไม้เอ้ยนี่3 ดาวจริงป่ะดูให้หน่อยดิ
สามดาว
เชี่ยกูได้3 ดาวทียัดเป็ดเอ้ย คาไลท์ว่ะ ใช่ป่ะไอ้ไม้เป็นคนเลือกให้เหรอ
ใช่ใช่
ไอ้นี่แม่งมือดีว่ะ เชี่ยเดี๋ยวต้องส่งเกตแล้วเดี๋ยวจะมีคนทักมาที่เพจนะดูหน่อยว่าเขาชื่อคุณนะทำไม อ้าวอย่างนี้ก็มี2 ดาวดิ
ใช่
ได้3 ดาวก็ต้องได้2 ดาวอยู่ปะ
ใช่ได้ได้
ใช่ไหม โอ้ส่งเกตแน่นอนนะครับรอดูคะแนนที่เพจ HalouisHome ได้นะครับโอ้โหดีใจชิบหายหลังจากไม่ได้มากี่กล่องวะ <laughs> อะไรเหรอ
หน้ากันเลย
หน้ากัน โอ้สุดยอดว่ะพี่โน้ตเอาเพย์แมทพี่โน้ตมายืมต่อตรงนี้หน่อยครับ เริ่มต้องเลื่อนออกไปแล้ว
นี่เด็กก็ต้องแบบสามดาวล้วนเลย
ไม่ไหวเว้ยเฮียไซตามะกูซื้อ4
<laughs>
ใบไอ้เฮีย <laughs> คนดู0 คนแล้วโอเค เชี่ย6คาไลท์ว่ะ นี่มันเรียกว่าครั้งแรกในชีวิตป่ะ
นะ
สามดาวแตกคาไลท์ นะฮะขอวางโชว์ตรงนี้เลยนะครับผม นะ <laughs> เห็นป่ะเห็นนะเห็นหน่อยเถอะขอร้องว่ะ เหลือเชื่อนะครับ ไอ้นางไม้เป็นคนเลือกนะครับไอ้ตัวดีอยู่ไหน ทำไมรู้สึกว่าเลี้ยงข้าวไม่เสียข้าวสุกเท่าไหร่ งั้นนะโหกินเก่งชิบเป่งเลยอย่างนี้แปลว่าผมเนี่ยจะมี2 ดาวอยู่นะครับเพียงแต่ว่าผมไม่รู้ว่า2 ดาวจะเป็นใครนะครับผม อันนี้น่าจะดาวเดียวนะครับดาวเดียว1 กล่องมันมีดาวหนึ่งแน่นอนนะครับ ซาคาโมโต ไลฟ์จบอย่างเร็วเพราะอะไรไอ้หกมันตัดโคตรเร็ว ดีแล้วไลฟ์สั้นๆแต่ได้ใจความ แต่ซาคาโมโต้3 ดาวไม่แพงมั้งใช่ไหม เห็นขายก็อยู่หลักพันนี่ใช่ไหม
ไม่รู้
ผมส่งเกตจ้าส่งเกตอย่างเดียวจ้า
ต้องตัวผู้หญิงนะ
ได้คะแนนเท่าไหร่ไม่เป็นไร
สามดาวมีหลายตัว
ไม่รู้
จริงเหรอ3 ดาวมีหลายตัวเหรอ
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้ อาจจะมีตัวเดียวมากกว่า
ไปออสเตรเลียผมกลับมาผมไม่ค่อยรู้เรื่อง หนึ่งดาวออเดอร์ผู้หญิง จำชื่อไม่ได้ นะฮะ
ชื่อก็เขียนอยู่นั่นแหละ
โอซารากิ
อิสระกิ แม่งกระเป๋ามันอะหนักมากแล้วเลือกออกมาเป็นเรื่อย เอ้ยหนึ่งดาว ลู ชื่ออะไรชื่อลู
ลู
ลู อ้าวเด้งเด้งเด้ง หมูเด้งเลย
ต้องเล่นสีเหลืองแล้วแหละ
ใช่ต้องเล่นสีเหลืองจะเก่งสุด
เอาสีม่วงไม่เก่งแล้วเหรอ
ไม่ไม่ไม่เก่งเท่าเหลือง
แต่สีเหลืองมันเน้นเพื่อนเนี่ยเน้นพวกใช่ไหม
ใช่
เน้นพรรคเน้นพวก นะฮะ เหลือ2ดาวนะครับว่า2ดาวจะออกอะไรนะครับ ตอนไหนวะ เอาไปดู spoil นี่คือไปเอ้ยรูปนี้สวยวะ ดีอยากเล่นลุงออเดอร์แต่ปรากฏว่าสีเหลืองเก่งกว่าเหรอ แล้วสุดท้ายก็จัดอยู่ดีอ่ะ อันนี้บล็อกนี้ได้รูเป็น1ดาวนะครับ น้องรู หนึ่งตั้นมันจะเรียงได้กี่เด็กวะเฮ้ย1ดาว2ดาว1ดาว1ดาว เฮ้ยมันไม่ใช่ชื่อเคซุเกะเหรอ อ๋อเคซุเกะมันนกมันนี่มันชื่ออะไรอ่ะ จำแต่ชื่อนกมันเวรกรรมของเรา น้องลูน้องลู ซากาโมโต้ เอ้ยทำไม2ดาวมันดื้อจังวะ นะ2ดาวไม่มาสักที ดื้อจริงดื้อจริง ถือว่าใช้ได้เพิ่งกลับมาจากซิดนีย์ได้3ดาวเลยแล้วเดี๋ยวก็ได้สุ่มลอตโต้โตเกียวต่อสุดยอด <laughs> อ้าว เอ็ดอาร์มาสุดท้าย อ๋อนี่คือแกะทุกบล็อกให้พี่แล้วใช่ไหม
ใช่
อ่ะง่ายแล้วทีนี้ง่ายแล้ว ง่ายแล้ว สวัสดีครับ นะปึ้งมันหนาไปหน่อยวะ
ฟอยดำออเดอร์
อะไรนะพี่โน้ต
ฟอยสีดำออเดอร์
พลอยสีดำ
น่าจะใช่
ดาวดาว
ดาวเดียว
ใช่
แต่หาสองดาวอยู่อะเดี๋ยว
ยังไม่ออกเหรอ
ออกสาม
ออกสามดาว
ซาคาโมโต อะไรอ่ะ ไม่เอาไหมยังไม่กินเออได้คนนี้อีกแล้วอ่ะ อาวุธเขาจะเป็น random ชอบ random กันเบื่อ
นี่เช้าตื่นมาทันดูโดเรมอนด้วยนะเว้ย
อะไรนะครับ
โดเรมอนเมื่อเช้ามาไทย
โดเรมอน
เออเป็นตอนที่มาไทย
โดเรมอนอะไรครับ
โดเรมอนก็โดเรมอนสิ
เป็นงานอะไรอ่ะ
ช่องเก้าการ์ตูนไงมันมาเอ้ยมันมีตอนพิเศษที่มันมาเที่ยวไทย
จริงเหรอ
แม่งอย่างฮาเลยแม่งนั่งรถสามล้อจากกรุงเทพไปดำเนินสะดวกไอ้เหี้ยโคตรไกล
ไปหาแมวแมวตัวเมีย
นะครับแม่
ทำไมอะแมวตัวเมียมีอะไร
โดยม่อนชอบ
อ๋อแล้วเจอไหม
เจอแต่มีลูกแล้ว
เรียบร้อย แต่ม่อนเป็นหุ่นยนต์ไม่ใช่เหรอ
มันเป็นแมว
กูว่ามึงหิว
มันเพิ่งกินข้าวไป <laughs> เออได้ตัวค้อน เฮ้ยสองดาวจะออกบล็อกสุดท้ายหรือไงวะ
กองนี้กองนี้
ชัวร์ป่ะ
ไม่รู้ผมเห็นอะไรเงินเงินไม่รู้
เงิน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 เหรอ นะเพิ่งเริ่มยาวกองนี้เหรอ เอาเก็บนี่ก่อน ไม่มาเลย ดาวเดียวดาวเดียว ไอ้มันจังหวะไหนมันถึงทำหน้าอย่างนี้ คุ้มค่านะนานๆไลฟ์สดที ได้3ดาว นี่บล็อกใหม่แล้วนี่ใช่ คุ้มค่าคุ้มค่า อะไรนะเท่าไหร่ฮะ คุ้มค่าเน็ตคุ้มค่าเน็ต ถ้าจะบล็อกนี้ไม่ได้ก็คือกล่องสุดท้ายเลยนะ เขายืนทำอะไรกันอยู่ เอ้ยไม่ว่ะ2ดาวอยู่นี่ว่ะ โอเค2ดาวครับ
เรียกหาเคซุเกะ
เคซุเกะมันนกนี่นี่มันชื่ออะไรก็จำไม่ได้อะมันมีชื่อภาษาญี่ปุ่นอ่ะดิ
เฮสุเกะ
เฮซุเกะเฮซุเกะนะผมนึกว่าจำผิดเป็นชื่อนกนะครับมันชื่อเฮซุเกะถูกป่ะเนาะผมเรียกเคซุเกะเฉยเลย
เฮ
เฮซุเกะนะครับ เรียกเยอะไงมาเลย2ดาว แต่ก็เป็น2ดาวที่ไม่แย่นะเป็น sniper ที่ฝีมือดีนะครับ บล็อกสุดท้าย อ๋อเขาเน้นสีเหลืองกันนี่ใช่ไหม
แก๊งซากาโมโต้
โอเคบล็อกสุดท้าย ไม่มีอะไรเร้าใจแล้วเพราะว่าที่เร้าใจออกไปหมดแล้วนะครับ union Arena นี่เล่นง่ายนะครับออกจากการ์ตูนดังๆที่น้องๆทุกคนกำลังดูติดตามหรือชอบอยู่นะครับ เวลา pre-order เรื่องไหนมาน่าสนใจสามารถทักเพจ halouishome ได้เลยนะครับผมนะฮะ
โคตร
ราคาไม่ดีเลยไม่เหรอซีรีส์เนี่ย
เจ๋งเนาะ
อันนี้ได้เยอะจังเลย
คนมันไม่นั่นกว่า
โอเคหมดแล้วเย้ นี่ครับรอบนี้เรียกว่า โชคดีในรอบปี 2024 ถึง 2025 ของผมครับ เปิดอะไรนะ union Arena เยอะมากนะครับได้สักทีนะครับคาไลท์ด้วยครั้งแรกในชีวิตเลย นะฮะหลังจากได้มิมุรุไปปีเท่าไหร่ปี 2023 มั้งใช่ไหม แล้วก็ต้องซื้อ 3 ดาวตลอดครับ ซาคาโมโตะออก 3 ดาวแล้วครับผม ฝากติดตามช่อง halouishome ด้วยนะครับขอบคุณครับ ได้ทีแม่ง ยากเย็นชิบเป๋งเลย อันนี้ปิดยังไงอะ